รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัฐกิจเซนลาวครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ภูมิครับ
น้องภูมิไหนน้องภูมิ น้องภูมิชอบมาโรงเรียนไหมคะ สนุกไหม
สนุก
สนุกไหนแล้วน้องภูมิมาเรียนน้องภูมิรู้จักร้องเพลงอะไรบ้างคะ
ฮะ
รู้จักร้องเพลงอะไรบ้างคะ
ไม่
รู้จักเพลงแอปเปิลไหม อ่ะลองทำกับคุณครูสิอ่ะ1 2 3ทำไงแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านเสนียนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายทำนะคะ เทคนิควิธีการส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ หลักๆนะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ด้านนะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีวิธีที่ส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กอย่างไรนะคะ ไปดูเลยค่ะ
ร่างกายของเด็กนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่เด็กจะใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ภายในชีวิตประจำวันนะคะ ดังนั้นเราก็ควรมีการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายให้แก่เด็กนะคะ โดยการบูรณาการผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้แก่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ซึ่งแต่ละกิจกรรมที่ได้กล่าวมานั้นนะคะ ก็จะส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก และกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กนะคะ ให้มีความแข็งแรงและสมบูรณ์ตามวัยค่ะหนึ่งในการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายนะคะ โดยให้เด็กได้เล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ
ร้อน ตีรัวปังไฟ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้แก่เด็กนะคะ
กำกำกำแบแบแบแล้วก็ตบตบตบ อ่ะ สลัดมือ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตบมือ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตบ
ค่ะเรามาดูวิธีการส่งเสริมและพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจของเด็กปฐมวัยนะคะ โดยจะมีวิธีการส่งเสริมโดยให้เด็กนะคะ ได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกับเพื่อนนะคะ การให้เด็กได้ทำ กิจกรรมร้องรำทำเพลง กิจกรรมเคลื่อนไหวในจังหวะและการเล่านิทานให้เด็กฟังนะคะ เพราะว่ากิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมที่กล่าวมานะคะ เป็นการ ทำกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะ และประสบการณ์ทางสุนทรียภาพนะคะ เด็กสามารถชื่นชมและแสดงออก ถึงความรู้สึกผ่านผลงานที่ทำนะคะ ได้อย่างมีความสุขค่ะ
กำลังทันทีอ้าว1และ2และ3และ4ฟังให้ดีทั้งหมดแถวตรง
ค่ะการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะคือการพัฒนาความสามารถในการสร้างความผูกพันกับผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะคะเช่นการส่งเสริมให้เด็กๆได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะคะเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมภายในห้องเรียนค่ะแล้วก็กิจกรรมเครื่องเล่นสนามเราก็จะเป็นคนคอยสังเกตดูแลนะคะว่าเด็กๆคนไหนชอบเล่นกับเพื่อนเด็กๆคนไหนชอบแยกตัวไปเล่นคนเดียวนะคะเราก็จะสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆแต่ละคนว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญากันเลยนะคะ ซึ่งมีหลากหลายวิธีด้วยกันนะคะ คือการเล่นบทบาทสมมุติ การเล่นตามจินตนาการ การเล่นเกมการศึกษานะคะ ซึ่งการเล่นเกมการศึกษาก็มีหลากหลายเกมนะคะ เป็นการสังเกตเปรียบเทียบจำแนกนะคะ ให้เด็กได้ฝึกใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์แก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะคะ เราไปดูวิธีในการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญากันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการปั้นดินน้ำมันนะคะ นอกจากจะช่วยให้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วนะคะ เป็นการฝึกฝนให้เด็กได้ ใช้จินตนาการนะคะ
ไหนทำเป็นไหมคะ อันนี้อะไรคะผีเสื้อ มีดอกเข็มอ่ะเดี๋ยวคุณจะทำให้ดูนะ
ไหนสีอะไรครับสีอะไรเอ่ย สีอะไร สี
วาดรูปว่าว วาดรูปว่าวว่าว
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะจะถามว่าคุณครูมีเทคนิควิธีการอย่างไรคะในการส่งเสริมพัฒนาการให้แก่เด็กปฐมวัยค่ะ
สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เราก็ ที่มาอยู่ในศูนย์นี้ ก็จะมีจำแนกเป็น2ช่วงอายุคือวัย2ขวบกับ3ขวบนะคะ ทีนี้เราจะส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างไร ทางด้าน ร่างกายนะคะ เราก็จะให้เด็กรู้ได้ เหมือนกับการเคลื่อนที่เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวได้จังหวะเป็นการอะไร เหมือนกับว่ามีกิจกรรมยามเช้านะคะ แล้วก็ให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหว ร่างกาย เล่นเครื่องเล่นสนามโดยการปีนป่ายมีเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ แล้วก็ เด็กได้เล่นเครื่องเล่นสนามเล่นน้ำเล่นทราย แล้วก็ พอแต่มาอยู่ในห้องเนาะเราก็จะส่งเสริมพัฒนาการพัฒนากล้ามเนื้อมือเด็กโดยการให้เด็กปั้นดินน้ำมัน ขยำหนังสือพิมพ์ ปั้นแป้งโด ค่ะ แล้วก็ให้เด็กฝึกระบายสีจับโดยการใช้สีเทียน ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนา ด้านกล้ามเนื้อมือ ด้านร่างกายพัฒนาด้านสังคมก็คือให้เด็กได้ช่วยรู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจต่อการมีอะไรก็รู้จักแบ่งกันแบ่งเพื่อน แบ่งของเล่นกันแบ่งขนม รู้จักมีน้ำใจแล้วก็ ให้เป็นโรงเรียนเรามีสองวัยเนาะก็จะแบบว่าเหมือนกับให้พี่ช่วยเหลือน้อง ช่วยเหลือน้อง
ที่ดูแลน้อง
พี่ดูแลน้องอะไรนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ทางด้านร่างกายอารมณ์ สังคมด้านพัฒ อะไรนะ
สติปัญญา
สติปัญญาก็ให้เด็กก็ได้ เล่นล็อก เล่นเกมตัดต่อเล่นเกมการศึกษา เด็กก็จะได้คือของเรานี่จะสอนแบบ ที่ใช้เอาของมอนเตสซอรี่มานี่ด้วยก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นสื่อกิจกรรมมอนเตสซอรี่ให้เด็กได้ฝึกตั้งแต่ เหมือนกับให้การสังเกตมี เราก็จะมีพวก เม็ดถั่วเม็ดอะไรเงี้ยฝึกการสังเกตอะไรเงี้ยแล้วก็พวก เครื่องมือไอ อะไรนะที่บล็อก เกมบล็อกอะไรเงี้ยมีเกมตัดต่ออะไรมุมต่างๆจ้ะสติปัญญาเนาะจ้ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูมากนะคะที่ให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเราจะมีเทคนิควิธีที่หลากหลายนะคะ ในการส่งเสริมพัฒนาการให้แก่เด็กนะคะ เด็กนะคะก็เปรียบเสมือนผ้าขาวนะคะ เราจะแต่งแต้มสีลงไปสีอะไรลงไปก็ง่ายทั้งนั้นนะคะ ก็ดังนั้นนะคะ การส่งเสริมพัฒนาการที่ดีให้แก่เด็กนะคะ ก็จะทำให้เด็กนะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเรา 5 คนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป
ไปเร็วๆรีบไป
แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ
อายกขึ้นเร็วๆ
ไปดูเด็กกินข้าวกันนะคะ ไป ว้าว ไปทานข้าวไปลูกปะ ทานข้าวเร็ว
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง 5 คนแล้วนะคะ
กลับแล้ว เป็นไงบ้าง
สนุกมาก สนุกและก็เหนื่อยค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
พากันเดิน
แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด